โรมบทที่ 12 ข้อที่ 21 นะคะ โรมบทที่ 12 ข้อที่ 21 เขียนไว้ว่าอย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี หายใจแป๊บหนึ่ง อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี ในทางของโลก ดีมาดีตอบ ร้ายมาร้ายตอบ ชั่วมาชั่วตอบ ชั่วมาชั่วกว่านะ คือเลวมาเลวตอบอะไรเงี้ย คือโกรธมาโกรธตอบ เธอเกลียดฉันเหรอ ฉันเกลียดเธอด้วย <laughs> อะไรเงี้ย ตอนเด็กๆนะ เคยเป็นแบบนี้พี่น้อง คือเพื่อนเกลียดเรา เราเกลียดเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ บางคนเป็นแบบนั้นน่ะ นั่นคือทางของโลกพี่น้อง แต่ทางของพระเจ้า ใครจะชั่วกับเรา ใครจะไม่ดีกับเรา จงชนะความชั่วด้วยความดี เพราะนั่นแปลว่าเราไม่ยินยอมให้ความชั่วชนะเราแล้ว ใครจะเป็นยังไง โลกจะเป็นยังไงพี่น้องไม่รู้แหละ แต่เราอะ พระเจ้าได้ทรงชนะโลกนี้ให้กับเราแล้ว เราอยู่ในพระองค์ พระองค์อยู่ในเรา เราก็อย่ายอมให้ความชั่วชนะเราได้ เราอย่ายอมให้วิถีของโลกมาชนะวิถีของพระองค์ที่อยู่ในเราได้ จงชนะความชั่วนะของโลกใบนี้ด้วยความดี